11 ข้อคิดจากหนังสงครามส่งด่วน Netflix 1. ถ้าไม่พยายามทำอะไรเลย คุณก็มีชีวิตเหมือนเดิมไปทั้งชีวิต 2. โอกาสเป็นสิ่งมีค่า หายาก และไม่ใช่ทุกคนจะได้รับมัน 3. ถ้าชีวิตจะคุณจะก้าวไปอีกขั้น แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย ท้อ ยากในชีวิต นั่นแหละคุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณเหนื่อยเท่าเดิม ชีวิตก็อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน 4. ต้นทุนชีวิตของคนเรามันไม่เท่ากัน การดิ้นรนในการใช้ชีวิต ความยากในการใช้ชีวิตของคนมันจึงต่างกัน 5. ทักษะการพูดเป็นสิ่งสำคัญมากๆในชีวิต คิดก่อนจะพูดเสมอ มันเปลี่ยนสถานการณ์จากแย่เป็นดี หรือจากดีเป็นแย่ อยู่ที่คำพูดของเรา 6. เงินมันทำให้คนเราทำได้ทุกอย่าง อย่าไว้ใจใคร โดยเฉพาะเรื่องของเงิน 7. ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด คือคนใกล้ตัวที่เราไว้ใจที่สุด เพราะเราไม่เคยระวังตัว 8. ลงมือทำโอกาสอาจจะแค่ 1%แต่ถ้าไม่ลงมือทำเลย โอกาสคือ 0 เลือกเอาจะมีชีวิตแบบนี้ไปตลอด หรือจะลงมือทำเพื่อให้โอกาสมันมีมากกว่า 1% 9. ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเลยสักคนที่ตั้งใจ การยอมแพ้ต่างหากที่ทำร้ายเรา 10. การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการพัฒนาชีวิตของตัวเราเอง จงเอาความสำเร็จไปตบหน้าผู้คนที่เคยทำร้ายเรา 11. ความหมายของความรักคือการยินดีในทุกเส้นทางที่เขาเลือกเดิน แม้ความสุขนั้นจะไม่มีเราอยู่ในนั้นแล้ว